สวัสดีค่ะ พบกับช่อง sasaya วันนี้ซายะจะมาเปิด What in my bag เอ้ย เปิดมือ สั้นๆของซายะเอง <laughs> ก็ วันนี้ซายะจะมาเปิด What in my bag ให้ทุกคนได้ ดู ว่า ในกระเป๋าของคนคนหนึ่ง มันจะมีอะไร บ้าง ในกระเป๋าของคนคนนี้ในซายะคนนี้ ที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไร ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรไหม คลิปนี้อาจจะยาวไปประมาณ2ชั่วโมง ทุกคนก็ ตั้งตาดูไปก่อนนะคะ <laughs> อยากซายะอยาก ก็ ไปดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋าของซายะ จะมีอะไรบ้าง ไป มันจะเป็นสิ่งที่ทุกคน คาดถึงหรือคาดไม่ถึงหรือเปล่า ก็ไปดูกันดีกว่า ไป มาเริ่มกันที่ ชิ้นแรก เดี๋ยวนึงนะ ชิ้นแรก ชิ้นแรกเป็นกระเป๋าตัง กระเป๋าตังของซายะ ก็จะสบายสบายแบบนี้เลย ใช่ เพราะว่าไม่มีตังค์ ช่วงนี้ใช้ แบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้สแกนเอามากกว่า อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง แล้วก็ไปก็ กระเป๋าใส่เหรียญที่จะ ค่อนข้างความมอมแมมนิดหน่อย เพราะว่า น้องอยู่ในกระเป๋า นานมากก็จะมีเหรียญอยู่ ไม่มากแต่ก็มี <laughs> ไว้อุ่นใจ แล้วก็ มีหวี ซายะพกหวีด้วย ผู้หญิงทุกคนก็พกแหละ บางคนเขาก็พกอ่ะ มันต้องพกอยู่แล้วอ่ะ อย่าพกใหญ่ไปมันก็ อีลุงตุงนังอ่ะ แล้วได้แค่เนี้ย ได้แต่เล็กๆอ่ะ พกหวีเสร็จแล้วก็จะเป็น mirror นี่ก็จะเป็น mirror กระจกที่มอมแมมนิดหน่อย ซื้อจาก โมซิ ไปตามกันได้ น่ารักมาก มีหลายลายด้วย เขาไม่ได้สปอนแต่บอกเลยว่ามันน่ารัก ซายะเป็นพวกข้างกระต่ายอะทุกคน เดี๋ยว ทุกคนจะเห็น น่ารักเห็นไหม ทิชชู่เปียก อันนี้ไว้สำหรับ เช็ดฮามาจิโมะ เวลาเราเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่เปียก ไว้สำหรับเข้าห้องน้ำ และนี่ก็จะเป็น ทิชชู่เปียกอีก เอาไว้สำหรับเช็ด something like that บอกว่า เอาไว้เช็ดแบบ พื้นเช็ดโต๊ะเช็ดมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่เปียกที่อยู่ในกระเป๋าของซายะ แล้วก็ มาสไว้แบบว่าช่วงนี้ มันแบบก็คือมันก็ต้องติดกระเป๋าไว้อยู่แล้วแบบ บางทีก็ฝุ่นบ้าง บางทีก็แบบ วันนี้หน้าเราไม่พร้อมที่จะใช้อ่ะ เราก็ใส่ไว้อะไรเงี้ย วันนี้หน้าเราแต่งตัวแต่งหน้าแบบวันนี้แต่งหน้ารู้สึกแต่งหน้าไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ย ก็จะใส่ไว้ บางทีแบบหน้าเหยอะเงี้ย หน้าเหยอะๆหน่อยแบบเริ่มยมละ ซายะก็จะเอาแมสมาใส่ แล้วก็ ยา <laughs> แก้ปวดหัว ยาแก้ปวดหัวที่จะต้องมีกระเป๋าติดกระเป๋าอยู่ทุกใบ ย้ำว่า ทุกใบ เลย คือซายะต้องติดกระเป๋าทุกใบเลย เพราะว่า อาหารชาวออฟฟิศจะรู้ดี นี่เลยค่ะ จะต้องติดกระเป๋าอย่างน้อย1แผง แล้วก็ กุญแจ ต่างๆนานา ก็คือจะอยู่ในพวงนี้ แล้วก็นาฬิกา ของซายะ ซายะเป็นคนที่ ใส่นาฬิกาไว้เป็น prop อะทุกคน คือไม่ดูนาฬิกา ดูนาฬิกาในโทรศัพท์ <laughs> คือใส่ไว้เป็น prop อะ จริงๆแล้วคือไว้เป็น prop เฉยๆ แล้วก็ ยาดมหงไทยที่ค่อนข้างจะ ผ่านสมรภูมิมา เยอะ <laughs> ยาดมที่ ทุกคนต้องมีชาวออฟฟิศที่ทุกคนต้องมี นี่เลย ยาดมหงไทย กลิ่นคือ the best นี่คือสูตร2หรือเปล่า ใช่ สูตร2แหละ มันไม่รู้สูตรแล้วอะ คือสติกเกอร์มันหายหมดแล้วทุกคน แต่กลิ่นยังอยู่นะ แล้วก็ ยางมัดผม ยางมัดผม นี่คือยางมัดผมนะ 1 แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กิ๊บติดผม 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 หมดแล้วยัง หมดแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บติดผม ที่ ซายะก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าในกระเป๋าฉันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะว่ามันหายตลอดเลยเว้ยทุกคนคือใช้แต่ละครั้งก็คือหายไปไหน ก็เอายัดใส่ใหม่ยัดใส่ใหม่ยัดใส่ใหม่ทุกรอบอะ คือสรุปไปอยู่ใต้กระเป๋า หาไม่เจอ ก็คือก็มาก็เต็มกระเป๋าเลยทีนี้ ก็ เป็นแป้งฝุ่น เอาไว้ทาหน้า อันนี้ใช้ดีนะ คุมมันก็คือเลิศ อันนี้คือใช้ดีมาก แนะนำ สาวๆ หนุ่มๆ แนะนำนะคะ ใช้ดีมากค่ะ คือคุมมันดีเวอร์ อันนี้เขาไม่ได้สปอนแต่แบบอยากบอกว่ามันดี แล้วก็ ยาสีฟัน หลอดน้อย หลอดเล็กๆ ยาสีฟัน เอาไว้แปรงฟันหลังทานข้าวเสร็จ ถ้าทานข้าวทานกาแฟอะไรเงี้ย ซายะก็จะเอาไปแปรงฟัน จริงๆมีแปรงสีฟันด้วยแต่ว่า จะเอามาโชว์มันก็ <laughs> ก็เอาไปรู้กันว่ามันต้องคู่กับแปรงสีฟันละกัน เอางี้ แล้วก็ กันแดดที่มีติดกระเป๋าไว้ 1 หลอด อันนี้คือทาหน้าทาตัวเลย ทาไปเลย ไม่สน แบบเติมกันแดดระหว่างวันเนี้ย เติมกันแดดหน้าเสร็จแล้วก็ต้องทาตัวด้วย ก็เอาไปเลย ทาหน้าทาตัวจบๆ มันทาหน้าอย่างเดียว ไม่สน จะทาตัวด้วย นี่ ใช้ดีนะทุกคนหมดไปหลายหลอดละ แล้วก็ พัดลม ที่ยังไม่ได้ ชาร์จ พกพัดลมด้วย เพราะว่ามันร้อน ต่อให้อยู่ในแอร์ก็ร้อน ถ้างั้นก็พกพัดลมด้วย เดี๋ยวเราจะเป็นฮีสโตรกตาย แล้วก็ นี่ ครีมทาตัวแบบซองแบบ พกติดกระเป๋าไปอยากให้ตัวหอม คือแบบเราก็ทำงานทั้งวันนะเนาะ มันก็ ค่อนข้างจะยมยมบ้าง มันก็ เอาเป็นว่ามันก็จะดูยมยมนิดนึง มันก็ ต้องมีเติมบ้างระหว่างวัน อะไรอย่างนี้ อันนี้กลิ่นหอมนะทุกคนเนี่ย กลิ่นนี้หอมมาก กลิ่นนี้ กลิ่นอะไรสักอย่างหอมมาก ก็คือซายะจะพกเป็นซองน้อยๆเงี้ยไปมากกว่า แบบบางวันอยากอีกกลิ่นนึง บางวันอยากอีกกลิ่น อันนี้กระเป๋านี้น่าจะติดกลิ่นนี้ไว้ อันนี้ใช้ดี แล้วก็จะเป็นน้ำหอมขนาดเล็ก ที่แบบว่าพกติดไว้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบที่มันแถมมา คือเวลาซื้อน้ำหอมหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะแถมอันนี้มาใช่ไหม เราก็จะเอาเนี้ย ที่เราชอบเนี้ย เอาเก็บไว้ในกระเป๋า อันนี้คือกลิ่นนี้ก็หอมนะ แต่ซายะชอบอีกกลิ่นหนึ่งมากกว่าของแบรนด์เนี้ย แต่อันนี้ก็หอมแบบไว้เติมแบบระหว่างวันแบบ ตอนเย็นมีไปทานข้าวอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบเติมด้วยนิดนึง ก็เลิศดี มาแบบเล็กๆ แล้วก็มาบรรดาลิป นี่ก็จะเป็นลิปมัน หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลิปมัน มันมีสีที่แบบเริ่มแบรนด์ลิปอิท ซายะก็ชอบนะ ซายะใช้จะหมดละ ซายะใช้จะหมดแล้วอะ เนี่ย จะหมดแล้วอะ น้องจะไปต่อไม่ได้แล้วอะแล้วก็จะมีอันนี้ลิปมันเหมือนกัน ว้าย ลูกสาว ทุกคนดู ร่วง เป็นไง อันนี้ก็ แล้วก็อีกอันนึง ก็จะเติม เราเป็นสีปากหน่อย ก็จะค่อนข้างจะแดงแรงฤทธิ์ อันนี้คือลิปที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้ของซายะ นี่ก็จะเป็นลิปที่อยู่ในกระเป๋าของซายะเลย ทุกใบ <laughs> standard เลยเนี่ย ทุกใบ แบบนี่เลย อยู่ในกระเป๋าทุกใบ มี3ใบก็คืออย่างนี้เลย 3ใบ จริงๆนะ แล้วก็กิฟอีก 2 อัน แล้วคือบอกแล้วซายะบอกแล้วว่ากิฟซายะเยอะมาก เต็มกระเป๋าเลย แล้วก็เป็นปิกกีตาร์ ช่วงนี้ซายะฝึกเล่นกีตาร์อยู่ ซายะเพิ่งจะฝึกเล่นกีตาร์ได้ไม่นานเนี่ย ปิกกีตาร์ซายะ ไม่รู้ว่า มันอยู่ในกระเป๋าได้ยังไง แล้วก็ สมุด ปากกา ที่เอาไว้จด คอนเทนต์ ถามว่ามี iPad ไหม มี ใช่ไหม ไม่ เพราะ หยิบไม่ทัน <laughs> พิมพ์ช้า ซายะเป็นคนพิมพ์ช้า ก็จะใช้สมุดโน้ตไว้สำหรับจดคอนเทนต์ จด อะไรที่มันขึ้นมาในหัวเร็วๆ ก็จะจดลงไปในนี้เลย เล่มใหญ่มาก ซายะคือเล่มใหญ่มาก แล้วอันนี้คือของที่ผู้หญิงอย่างเราไม่ควรลืม มันควรพกติดอยู่ในกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา เข้าใจไหมคะ ก็คือแผ่นอนามัย แผ่นผ้าอนามัย อันนี้ผู้หญิงอย่างเราควรที่จะพกไว้ในกระเป๋าทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะมีประจำหรือไม่มี เราก็ควรที่จะพก เพราะเราไม่รู้ว่า นางตัวดีจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นควรพกติดไว้อย่างน้อย1แผ่น นะคะ แล้วสิ่งที่คนคาดไม่ถึงว่ามันจะอยู่ในกระเป๋าของซายะก็คือ มาสก์หน้าค่ะทุกคน มาร์กหน้านี่แหละค่ะ คือแบบ มาร์กหน้านี่แหละค่ะ ที่จะอยู่ในกระเป๋าของซายะ everyday <laughs> เนื่องจาก <laughs> มันแต่งหน้าไม่ทัน มันตื่นไม่ทัน มันก็จะต้องไปมาร์กอยู่บนรถ มันจะต้องไปอยู่บนรถ ก็มาร์กหน้าตอนเช้าไงทุกคนแบบว่าแบบ แปะบนรถไปเลย บำรุงบนรถ ก็ไปทากันแดด อีกทีหลังจากแต่งหน้าเสร็จ แบบแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก็คือทากันแดดไป แค่นี้เลยไม่ต้องบำรุงอะไรเลย ก็คือ มาร์กในวันที่เร่งรีบ มาร์คค่ะ ช่วยคุณได้ และแต่งหน้าติดดีมาก คือแต่งหน้าติดดีมาก number one แล้วก็อีก iPad เองก็จะค่อนข้างจะ สมบุกสมบัน อิระเคอะคระ iPad ที่จะต้องพกไป อยู่เสมอ นี่ค่ะ iPad ก็ จบละ หมด สำหรับ การเปิด หมดแล้วสำหรับการเปิด What's in my bag ของซายะ อาจจะ งงๆนิดนึงว่าแบบมีทำไมอ่ะ มีไปทำไมอ่ะ ไอของสิ่งนั้นน่ะ แต่ พกไว้บางครั้งเราก็อุ่นใจทุกคน บางครั้งเราก็ เฮ้ย อุ่นใจ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่อุ่นใจไว้ก่อน <laughs> เพราะฉะนั้น พกไว้เถอะค่ะ อ๋อ แล้วจะมีหูฟังกับสายชาร์จอีกที่ซายะไม่ได้เอามา เพราะว่าอยู่บนรถ <laughs> อยู่บนรถซายะไม่ได้เอาลงมา แล้วก็จะมีพวกกุญแจรถอีก อันนี้คือซายะไม่ได้เอามา เนาะ เพราะว่ามันก็ต้องติดกระเป๋าอยู่แล้วอันเนี้ย แต่ซายะไม่เอามาแล้วกัน เอางี้ดีกว่า ไปมานั่งทายกันดีกว่าว่า ของในกระเป๋าของซายะขนาดเนี้ย ทุกคนคิดว่ากระเป๋าของซายะที่ซายะถือ everyday เนี่ยจะขนาดไหน เรามาลองทายเล่นๆกันดีไหมคะ เดี๋ยวซายะจะเอา ภาพมาวาง อินเสิร์ตก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วมันก็ปกติมันก็ไม่ได้ดูเยอะมากแต่ว่ากระเป๋าของคนอื่นที่แบบเปิดมาเลยเพราะแค่รู้สึกว่ามันก็ปกติอะมันก็ปกตินะที่แบบว่าเราแบบมีของปกติอะไรต่างๆที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดโอ๊ยมันอันนี้คือของจะเล่ากัน แล้วก็มีแค่จิปาถะต่างๆอันนี้คือของที่อยู่ในกระเป๋าของซายะโอเคนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ซายะทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อีก เอาไว้วันหลัง เดือนหน้า เอาไว้เดือนหน้าซายะจะมาอัปเดตของในกระเป๋าว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงดีไหม โอเคนะ ถ้าทุกคนชอบก็เดี๋ยวซายะจะมาทำคลิปประมาณนี้ให้อีก แล้วจะถุงมือคือสั้นมากเลยอะ ทุกคนนิ้วซายะสั้นมากเลยอะ โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ไปละ บ๊ายบาย